สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเกม
移ろいますので、
stella sora กันอีกแล้วครับผมก็นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมเลยนะครับที่ผมโคตรจะรักเลยนะครับผมคือแบบเปิดกาชาเกมที่ทีไรนะครับผม
一杯いかがでしょう。
happy ทุกทีเลยนะครับผมแล้วก็คลิปก่อนไปนะครับเราเปิดหาตัวละคร limit ไปตัวหนึ่งนะครับผมนั่นคือตัวละครของนี่เลยนะครับกับ Snow Witch Lalu นะครับก็เป็นตัวละคร limited เนาะก็จะตัวละครตัวนี้นะครับจะไม่ไปอยู่ในตู้ถาวรนะครับผมก็เป็นของ limit เลยนะครับซึ่งผมเปิดได้เธอมาโคตรดีใจและหลังไมค์ไปเนี่ยผมไปเปิดหาเธอเพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นมันแจกตั๋วกาชาฟรีมาให้เยอะมากนะครับผมในการเปิดหาตู้เธอเนาะซึ่ง สุดท้ายผมดันปลดได้เธอ1ดาวคือแบบเปิดได้ซ้ำซะงั้นคือแบบ what มากนะครับผมดวงเกมนี้กู god จริงเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังไมค์ไปเหมือนกันเนาะผมไปเปิดหาแผ่น
本日は何
disc limited ของเธอด้วยนะครับซึ่งผลประกอบการแม่งก็ คาดไม่ถึงเหมือนกันจากใจหมดเลยนะคือแบบเป็นอะไรที่เวอร์มากนะฮะอยู่ไหนวะ นี่นะครับ แผ่น disc limited เหมือนกันแล้วเปิดได้มาเหมือนกันนะครับคือแบบหลังไมค์ไปคือกูดวง god มากนอกจากจะเปิดได้ Snow Witch Lalu มาซ้ำแล้วแต่ไม่สามารถปลดเธอได้แล้วผมยังเปิดได้แผ่น disc limited ของเธอด้วยอีกต่างหากนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เวอร์วังมากๆเลยซึ่งแบบผมโคตรดีใจนะที่เปิดได้มานะครับก็ในวันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้าเกมมานะครับผมนั่นคือตัวละครตัวนี้เลยนะครับ
お帰りなさいませ。
กับนี่เลยนะครับผมกับฟิริเซียนะครับผม Firenze ปะหรือฟิเรนมันอ่านว่าอะไรวะ Firenze เหรอสักประมาณนี้แหละนะครับผมชื่ออ่านค่อนข้างยากเนาะก็เป็นตัวละคร damage ธาตุมืดนะครับตัวละคร Vanguard ป่ะ Vanguard เป็นตัวละคร Vanguard นะครับซึ่งผมจะเอามาแทนตัวละครตัวหนึ่งในดีโฮมตอนนี้เนาะซึ่งธาตุมืด
本日は何
Vanguard ในเกมเนี่ยมันก็มีแค่ตัวเดียวเลยนะครับตอนนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี่เลยนะครับผมกับ คาราเมานะครับผมก็ผมใช้ตัวนี้อยู่แต่แบบ ไม่อยากใช้เพราะเป็น4ดาวเนาะผมรอ5ดาวเข้าเกมมาดีกว่าในการจะได้ปั้นตัว Vanguard เข้ามาใช้งานเลยนะครับผมกับธาตุมืดเนาะ ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวมาเปิดหากันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้
お帰りなさいませ。
ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งกับการเปิดกาชาเกมนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเปิดกาชาเกมนี้เนี่ยผมจะ happy ตลอดเลยนะครับแล้วก็มีแผ่น disc limit ของเธอหรือเปล่าใช่แผ่น disc ส่วนตัวด้วยเนาะก็ อยากจะเปิดแล้วแต่แบบ ไม่พออ่ะ <laughs> ใช่ไม่มีอะไรให้แลกด้วยเนาะ <laughs> ของขาดไม่เปิดนะผมแผ่น disc คือใครเอาเพชรมาเปิดแผ่น disc เนี่ยเป็นอะไรที่เปลืองทรัพยากรมากเลยนะครับเพราะว่าเอาเพชรมาเปิดตู้ตัวละครได้ currency แผ่น disc มา300อ่ะซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเอาเพชรมาเปิดตู้ตัวละครดีกว่าอย่าเอาเพชรมาเปิดตู้แผ่น disc มันไม่คุ้มนะคะเกมนี้วิธีนั้นให้คุ้มๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดหาตู้ถาวรก่อน1 multi นะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่มีเนาะโอเคอ่ะ ตู้ถาวรดูซิว่าจะมีดวงดีไหมนะครับดูกันเลยจากตู้ถาวรนี่แหละนะครับผมว่า วันนี้มีดวงไหมนะฮะแต่ก็โอเค ถือว่าขัดเกลือก่อน ขัดก่อน ขัดเกลือออกให้หมดนะครับ แล้วเราจะไปโจมตีตู้ Firenze กันนะครับผม แต่ผมก็เคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะเว้ยคือถึงแม้มันจะไม่มีสายรุ้งก็ตามนะครับ มันก็ยังได้5ดาวอ่ะ เป็นบางครั้งนะ อันนี้แค่บางครั้งเลยเป็นแบบ rare case อะนานๆทีเจอทีนะครับผม อะไรแบบนั้นคือก็แต่มันออกยากนะครับบอกเลยไอ้อย่างนั้นออกยากมาก
本当なら同じマジックは一度しか見せ
ฟอร่านะครับโอเคก็ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับผมโอเค มา main course หลักของเรานะครับผมกับ Firenze ดูซิว่าผมจะโดนเธอกี่ multi ดี ผมขออย่างต่ำๆ3 multi ได้ไหมเกมนี้นะครับ ผมขอได้ไหม3 multi ต่ำๆเลยนะ แล้วผมเปิดได้เธอมาจบเลยนะครับ โอกาสออกของเธออยู่ที่ 1% ก็หวังว่า 1% นี้จะออกให้ผมนะครับผม งั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม ไป อ้าว โอเคว่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมนานๆที่เปิดกาชาเกมนี้ทีนึงอะเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้สักคลิปก็ไม่เสียหายอะไรนะฮะ นึกว่าจะมีแตกรุ้งออกมา เมื่อกี้ก็ลุ้นอยู่แบบถ้าผมได้รุ้งทั้งที่ไม่มีสายรุ้งโผล่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฟลุกมากเลยนะ มาดูซิว่าสีดาวใครนะครับ
あれ？
โอเคโคเซเต้นะครับผมแต่ผมไม่ได้ใช้แล้วอะดีโคเซตอะ โอเคแต่ก็เป็นตัวละครหน้าตู้เนาะโคเซตเห็นไหมแต่ผมอยากได้ลีเอชมากกว่าลีเอชเนี่ยอันเนี้ยเก่งมากตัวนี้คือเก่งโคตร sup ท่านหนึ่งที่เก่งมากนะครับผมก็อยากได้ตัวนี้มากกว่านะเพราะว่าแบบของดีบอกเลยนะครับอ่ะไปต่อเลยที่ multi ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมไป ลุย ปุ๊บ ผมบอกแล้วไงผมเปิดกาชาเกมนี้ทีไรนะเว้ยผม happy ทุกคลิปเพราะมันให้ผมทุกคลิป เกมเนี่ยมันไม่เกลือ โอ้โห คือผมรักเกมนี้มากผมบอกเลยตรงนี้เลยนะกูโคตรรักเลยวะเกมเนี่ยกูเปิดกาชากี่คลิปกี่คลิปเกมนี้กูก็ไม่เกลือเว้ยจริง แม่งคลิปนี้มันก็ได้อีกแล้วอ่ะโอเค รีเอสนะครับดูสิว่า5ดาวจะใช่ Firenze หรือเปล่าเนาะ ถ้าได้คือจบเลยนะครับผม เนี่ยผมบอกแล้วผมโคตรรักเกมนี้เลย
また取材に来てあげたわよ。
ไม่ใช่โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุด rate นะครับผมมิสทีกนะครับก็
次は別の
ถือว่าใช้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครสาย summon ลูกน้องมาตีศัตรูเนาะก็โคตรดี damage แรงอีกต่างหากนะครับก็ไม่แย่เนาะเอามาเล่นคู่กับ Firenze น่าจะค่อนข้างจะดีนะครับ
それで。
โอเค ไปกันต่อที่ multi ที่3กันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่าจะออกให้ไหมใน multi ที่3นี้นะครับ โอ้ยตกใจ แม่งขึ้น loading นานกูหลอนเลยนึกว่าได้นะครับโอเค ถ้าไม่ได้แบบ back to back นี่ก็เวอร์เกินนะครับผมหลุด rate ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะประตู สีทองเนาะโอเค แต่มันมีโอกาสนะท่านผู้ชมถ้าใครยังไม่เคยได้อะคือแบบทั้งถึงแม้จะไม่มีสายรุ้งก็ตามนะครับมันก็ยังมีโอกาสได้รุ้งเว้ยแต่มันยากนะมันยากแต่มันมีโอกาสผมบอกเลยว่ามีโอกาสจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามา โอเคดีมากรีเอทเว้ยรีเอทสวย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 เดี๋ยวมาอันนี้ก่อนเลย
本日はね。
ผมขออัพแป๊บนึงนะครับผมอัพ talent ตัวละคร มิสทีค มา talent 2แล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย ตัวลูกน้องของเธอก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 26% ว่ะมิสทีคน่าจะแรงขึ้นเยอะในตอนนี้ แล้วก็ไปรีเอชนะครับเมื่อกี้ได้มาเยอะมากนะครับแล้วก็ฟอร่าด้วยฟอร่า ดีฟอร่า เอาเว้ยปลด3แล้วฟอร่านะครับ มีใครอีกไหมจะได้ปลดไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคจึ๊บมา นี่รีเอช ป้าปลด3เรียบร้อย Increase Squad Attack 11% เพิ่มความเสียหายเพื่อนร่วมทีมเจ๋งเป้ง อ่ะปลดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาต่อนะฮะเอาอีกสัก2 multi แล้วกันผมไม่ได้อยากจะเปิดเยอะขนาดนั้นด้วยสิเพราะว่าอยากจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะครับผมแต่เกมนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากเปิดกาชาเนาะ ก็ไม่ได้อยากจะถลุงให้มันหมดทีเดียวนะครับผมก็อยากจะเก็บเผื่อไว้ตัวละครอื่นด้วยเนาะ แต่ถามว่า
お帰りなさいませ。
meta ไหมตัวนี้ meta แน่นอนนะครับเพราะว่า damage มืดในเกมตอนนี้เนี่ย
オトハということ。
มันไม่มี vanguard ไงใช่และนี่เป็น vanguard ตัวแรกธาตุมืดที่เพิ่งเข้าเกมมานะครับซึ่งตอนนี้มันก็ติด meta อยู่แล้วแหละนะครับผมถ้าใครคิดว่าจะเปิดมาใช้ก็คุ้มแหละนะครับ เนี่ยคุ้มอยู่แล้วเปิดมาใช้คุ้มอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวแรกด้วยนะครับและ damage ก็น่าจะแรงพอสมควรเลยนะครับผมก็โอเค เอาอีก2 multi ละกันนะผมไม่ได้อยากจะใช้เพชรหมด ID นะครับผมก็หวังว่าเราจะได้เธอมาในอีก2 multi หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับไป multi ที่4เนาะลุย โอเคไม่มีรู้ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอ4ดาวเยอะๆยิ่งดีนะยิ่งเป็นลีเอชนี่ยิ่งดีเลยจะได้ทำทีมดินให้มันโหดๆไปเลยนะครับผมอยากจะปั้นแบบปั้นใหม่ในทีมดินของผมเนี่ยเพราะว่ามันยังแรงไม่พออ่ะ ผมสามารถปั้นสุดได้มากกว่านี้อีกนะครับทีมดินถ้าผมได้ลีเอชแบบแรงๆเลยเนาะ มาอีกไหม อ๋อแผ่นดิสมีแล้วไอ้โถเอ้ย อีกอันนึงสีดาว
何かと縁があるよう。
โคโรนิสนะครับไม่ได้ใช้ โอเค multi ที่5สุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าไม่ออกผมก็ไม่เปิดแล้วนะเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรไว้ตู้หน้าบ้างนะครับผมไปดูซิว่าจะออกให้ไหมนะครับผมกับ Firenze นะครับผมอ่ะไป เรียบร้อยนะครับผมก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าลืมไปอย่างหนึ่งก็คือการันตีเกมนี้มันไม่ได้เก็บข้ามตู้ใช่ไหมตู้ใครตู้มันด้วยนะลืมเลย คือถ้าการันตีเกมเนี่ยมันเก็บข้ามตู้ได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชมดูว่าแต่มันเก็บไม่ได้อะดิ คือถ้าใครเปิดไปแล้วแบบไม่สามารถเปิดถึงการันตีได้มันก็ไม่คุ้มเลยนะ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเกมนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรมากมั้งไม่น่ามีตัวละคร limit เข้ามาหรอกเพราะว่าเพิ่งผ่านปีใหม่ไปเพิ่งผ่านคริสต์มาสไปเนาะตัวละคร limit มันก็ปล่อยออกมาหมดแล้วนะครับก็
これ。
ถ้าใครอยากจะถลุงเพชรตอนนี้ก็น่าจะถุงได้ฟรีๆเลยแหละเนาะ เดี๋ยวผมขอเช็คอะไรหน่อยแล้วกันเนาะเช็คแป๊บ
本日は何を切りましょう。このす。
ขอเช็คนะครับหนึ่งนะ ฮะฟูยุกะเดี๋ยว มี skin ด้วยเหรออ๋อ skin ในเนื้อเรื่อง patch นี้นะครับเนื้อเรื่องใหม่ที่เป็น Firenze เนาะไม่สวยอะดิ skin กันยันมากเลยอะ แม่ง แต่ก็อย่างที่คนเขาบอกนะเกมนี้ถ้ามองในแง่การเติมเงินอะมันค่อนข้างแพงนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็เฉยๆอะราคานี้แหละนะครับมันก็แพงตาม มาตรฐานเกมกาชาเนาะ แต่บางคนอาจจะมองว่ามันแพงเกินไปด้วยซ้ำนะครับผมมองว่ากลางๆอะไร ไม่น่ามีอะไรมากมั้ยตรงนี้ โอเค หรือว่าผมจะแลกตรงนี้มันดีกว่าเครื่องบินเนี่ยแต่ผมก็อยากจะเก็บไว้ตรงนี้บ้างเพราะว่าตรงนี้มันก็ใช้อยู่นะครับ Star Emblem Polisher ยังไงดีวะเดี๋ยวเปิดกันต่ออีกดี เปิดอีกหน่อยก็ได้วะ
本日は何を切ります？
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคือผมก็อยากเปิดแผ่น disc ด้วยไงเพราะว่าแผ่น disc ธาตุมืดของผมเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับที่เป็น5ดาวเนี่ย ที่อยู่ไหนวะ เนี่ยผมมีอันนี้ผมมีสทีกนะครับแล้วก็มีเนี่ย ผมว่าผมปั้นทีมมืดได้เลยนะเห็นว่าแผ่น disc มืดผมมีค่อนข้างเยอะนะฮะเอาจริงๆถ้าผมเปิดแผ่น disc มืดของ
本日は何を切ります？
Firenze มาได้เพิ่มก็น่าจะทำทีมมืดได้โหดๆเลยเนาะกับอันนี้ งั้นเดี๋ยวผมเปิดอีก2 multi ละกันกับตู้ตัวละครให้เพิ่มเลยก็คือกลายเป็นว่าในคลิปนี้ผมเปิดตัวละครไปทั้งหมด7 multi นะครับผมก็ จะได้เปิดแผ่น disc ฟรีไปแล้ว1 multi เนาะก็ประมาณนี้ละกันในคลิปนี้แม่งตอนแรกแต่เปิดตั้งใจจะเปิดน้อยๆแล้วหวังว่าจะออกง่ายแต่ดันออกยากซะงั้นนะครับก็ไม่เป็นไรละกันเนาะก็เปิดไปละกันนะหวังเผื่อได้ถ้าได้มาผมก็ปั้นทีมมืดให้มันโหดๆไปเลยนะครับผมไป โอเค ดูจากทรงแล้วนะครับแม่งเอ้ยสายลุกไม่ออกเลยว่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเกลือพอสมควรเลยนะครับใช่ เฮ้ยเมื่อกี้ยังได้4ดาวเยอะอยู่เลยอยู่ๆมันมา4ดาว1ใบตลอดเลยเฮ้ย4ดาวผมหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮัลโหล อ่ะดูซิว่า4ดาวใบนี้คือใครนะฮะ โอเค อีกไม่นานรีเอทผมเนี่ยปลด talent ครบ 5ดาวแน่นอนผมบอกเลย
私がおやつで育てたお野菜だよ。
เดี๋ยวปลดครบแน่ถ้าเปิดได้เยอะขนาดเนี่ยและทีมดินผมเนื่องจะโหดโคตรบอกเลยนะอ่ะบทสุดท้ายนะครับผมกับ Firenze เนาะไป เอาโถแม่งเอ้ยเพชรยังไม่ออกมันยังไม่ออกเลยสายลุงเนี่ย มันหายไปแล้วว่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้แม่งกูแดกเกลือว่ะแดกโอ้โห แล้วแม่ง4ดาวไปเดียวอีกแม่งเงยอะไรวะนี่ อยู่ๆนำมาเกลือซะงั้นนะฮะและเกลือยับด้วยเกลือสถานเกลือค่อนข้างหนักเลยอันนี้ ถ้าผมเปิดได้แผ่นดิสอีก
勇者の間ではね、
อ๋อตกใจโนยานะครับ
一番。
ถ้าผมเปิดได้แผ่นดิสมาผมก็ต้องเอาตัวละครบอกว่าวะใช่ถ้าผมเปิดได้แผ่นดิสมาจริงๆนะเว้ยผมน่าจะต้องเปิดตัวละครว่ะมันต้องเล่นคู่กันนะครับผม ถ้าเปิดได้จริงๆอะนะ ดูซิว่าได้ไหมนะฮะ โอเคไม่ได้โอเครู้เรื่อง อุ้ยเล่นมันทำไม4ดาวมันอีกแล้ววะเฮ้ยใบเดียวอีกแล้ว ทำไมมีใบเดียวตลอดเลยวะมีมากกว่านี้ไม่ได้หรอ ใหม่โอเค ยังดีนะยังดีอย่างน้อยนะยังดีที่มันเป็นของใหม่นะครับดีกว่าของซ้ำอ่ะ อ่ะ
本日の
ทำอะไรได้วะ ชึบ ธาตุน้ำโอเค เพิ่มความเสียหาย skill ของธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 7.5% นะครับถ้าเลือดมากกว่า 80% ก็เพิ่มไปอีก 8% เอ้ยดีนี่หว่า เอ้ยเก่งเก่งอันนี้ดีเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะหยิบมาใช้ด้วยเนาะ
千歳が一晩中おそばが遅い時間までを特典を用意したんだけど、
ไอ้เสียดายว่ะ
千歳が一晩。
เสียดายที่กูเกลือนี่แหละนะครับใช่กูเดินมากินเกลือ
もう時間？すぐに片付けるから
โอ้ย
任せるわ。あなたのその知恵を
เกลือซะได้คลิปนี้เศร้าอ่ะ เสียดายอ่ะ
私のために貢献して任せるわ。
เสียดายอ่ะถ้าเปิดได้มาผมน่าจะปั้นสุดด้วยซ้ำนะครับตัวนี้เพราะว่าทีมมืดแม่ง
お帰りなさいませ。
ต้องมี จริงจะได้เอาไปไต่หอนะครับผมไต่หอ PVP ตอนนี้ผมกำลังทำฟูยุกะกับจิโตเซอยู่กำลังแบบทำให้แม่งโหดๆเลย เห็นปะผมกำลังปั้นอยู่นะตอนนี้ฟูยุกะก็กำลังโหดจิโตเซก็เหมือนกัน พยายามปั้นอยู่นะครับผมตอนนี้แบบของตัวนี้คือเร่งเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลย ถ้าปั้นสองตัวนี้เสร็จผมก็จะไปปั้นตัวอื่นต่อนะครับ แต่แบบถ้าได้เมื่อกี้มาก็จบแล้วจริงจะได้ปั้นจบๆไปนะครับอารีเอทก่อนเลย นี่ ดาว4เพิ่ม damage ธาตุดินอีก 12% โอ้โหแค่นี้ก็เจ๋งแล้วป่ะ รีเอทผมเก่งแน่ผมบอกเลยตอนเนี้ยเก่งจัดดาว4ทีมดินเดี๋ยวผมไปปั้นใหม่ พอปั้นใหม่หมดปุ๊บผมบอกเลยว่า damage น่าจะตีเป็นล้านคิดอะน่าจะล้าน damage ได้นะครับดูจากสภาพตอนนี้แล้ว โอเคมีใครปลดดาวอีกไหมเอ่ย หมดแล้วนะครับโอเค
本日は。
แล้วก็มาแผ่นดิสดูหน่อยซิ ไล่อัพเลยนะครับอันไหนได้ซับมาก็อัพให้หมดเลย อย่าดูถูกแผ่นดิส4ดาวนะครับผมเพราะว่าแผ่นดิส4ดาวก็ใช้ได้นะในสถานการณ์นะครับก็ถือว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับผมปลดไปให้มันโหดขึ้นเนาะ ตันแล้วใบนี้ไอ้ยังไม่ตันด้วยขาดหนึ่ง เอาอันนี้ของอีเวนต์นะฮะโอเค หมดแล้วนะครับผมก็
千歳が一晩中おそばについております。
คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าใครคิดว่าผมควรเปิดกาชาเพิ่มก็บอกผมหน่อยละกันเพราะว่าอีกมา5 multi ผมก็เปิดได้เถอะมาแล้วแต่แบบผมไม่อยากจะเสียเพชรเยอะขนาดนั้นนะดีเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้าบ้างนะครับแต่ ยังมีเวลาตัดสินใจอีกตั้ง2อาทิตย์ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมว่าควรเปิดหาเธอต่อดีไหมนะครับก็
千歳が一晩中おそばについております
คลิปวันนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับหวังว่าคลิปหน้ากับ stella sora จะดีกว่านี้นะครับคลิปนี้ผมก็เกลือไปกว่าจะเกลือ
どうぞごゆっくりお休みください。
<laughs> จริงก่อนผมจะเกลือเกมนี้ก็หลายคลิปอยู่นะครับเพราะว่าคลิปที่ผมเปิดมาหลายคลิปก็ดวงโคตรจะดีเลยนะครับผมก็
千歳が一晩中おそばについております。
คลิปหน้าขอให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสักวันนี้เนี่ย
どうぞごゆっくりお休みください。
ผมต้อง ขอตัวลาก่อนครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ